วันนี้เราจะมาพูดถึงกัวซากันนะคะ การกัวคือการขูดการกวาด อาการซาก็คือการที่เป็นพิษขึ้นเป็นแดงจ้ำๆบนใบหน้า ฉะนั้นเวลาที่เรากัวซา เราควรที่จะเริ่มต้นในการนวดฝั่งด้านบนก่อนลงมาข้างล่างนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอาการซา ก็คืออาการพิษที่มันขึ้นเป็นแดงๆจ้ำๆบนใบหน้าค่ะ เริ่มต้นนะคะก็คือจากหน้าผากของเราเองนะคะ เราก็กลิ้งแบบนี้ สี่สิบห้า องศา ดันขึ้นแล้วก็รีดขึ้นค่ะ เราก็สามารถรีดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วบริเวณถุงใต้ตา เราก็สามารถใช้แบบนี้รีดได้ หนึ่ง สอง สาม บริเวณที่ร่องน้ำหมากนะคะ เกาะเก็บเกาะหน้าได้ เพียงแค่นี้ค่ะ หน้าก็สวยได้ด้วยกัวซาแล้ว